รีวิวการจัดส่งสินค้านะคะสำหรับโรตารี่ฟาร์มเทคนะคะ ตัวนี้จะเป็น 1854 นะคะ ตัวนี้จะเป็น Gen 3 ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยจากฟาร์มเทคนะคะ เมตร8นะคะ หรือ 1854 นะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่โอนจองออนไลน์นะคะ จากจังหวัดลพบุรีนะคะ แล้วก็จัดส่งให้นะคะ ด่วนๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นซูเปอร์เจนนะคะ หรือ Gen 3 นะคะ ก็มียอยปั่นให้ 1 ตัวรับประกัน 1 ปีเต็มนะคะสำหรับเจ้าโรตารี่ฟาร์มเทคนะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 58,500 บาทนะคะ ลูกค้า นะคะ อันนี้เดี๋ยว เรามีรถขนส่งนะคะ ไปส่งลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ ตัวซูเปอร์เจนนะคะ ตัวนี้ก็จะออกแบบมานะคะ หัวเกียร์นะคะ มี สามารถวัดดูน้ำมันเครื่องได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ระบบห้องโซ่ก็จะทำตัว ปิดล็อกอย่างดีเลย แล้วก็มีซีลนะคะ มีซีล ที่พัฒนามาเป็น 2 ชั้นนะคะ ตัวนี้นะคะซูเปอร์เจน ลูกค้าสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ ออนไลน์ก็ติดต่อได้นะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ร้านเรามีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูรีวิวการจัดส่งนะคะ ตัวนี้ลูกค้า สั่งโรตารี่นะคะ แล้วก็มี ล้อกันจมไปด้วยนะคะหนึ่งคู่ล้อกันจมเราก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยเลยนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านเราก็มีหน้าร้านนะคะ เบอร์โทร 0817682479 หรือจะเป็นเบอร์ 0979712677 ก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นรีวิวการจัดส่งโรตารี่ฟาร์มเทคซุปเปอร์เจน 1854 ค่ะ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์นะคะ เบอร์ร้านนะคะ หรือจะทักมาที่ข้อความเพจได้นะคะ สวัสดีค่ะ